สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลงทุนหุ้นอเมริกากับคิดบวกครับ วันนี้เรามีหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มาเจาะลึกกันครับ เป็นหุ้นที่กำลังร้อนแรงเลย แล้วก็กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่บอกเลยว่านักลงทุนต้องจับตาดูให้ดี หุ้นที่เรากำลังพูดถึงก็คือ Western Digital หรือว่า WDC นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหลังจากการปรับโครงสร้างครั้งสำคัญเนี่ย มันมีโอกาสอะไรซ่อนอยู่ แล้วมันน่าสนใจแค่ไหน คำถามสำคัญเลยก็คือว่าทำไมต้องเป็นตอนนี้ คือจริง ๆ แล้วมันมีเหตุผลหลักๆ อยู่ สอง ข้อเลยครับ ข้อแรกก็คือราคาหุ้นเนี่ยเพิ่งพุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ในรอบปีไปหมาดๆเลย และข้อ สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างครั้งใหญ่ของบริษัท นั่นก็คือแผนการแยกธุรกิจ Flash ออกมา ซึ่งตามกำหนดการก็จะเสร็จสิ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วนะครับ จุดนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้นักลงทุนต้องหันกลับมามอง WDC ในมุมใหม่เลยทีเดียว เอาละครับ พอเขาแยกธุรกิจ Flash ออกไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ Western Digital โฉมใหม่ที่จะกลับมาโฟกัสแบบเต็มร้อยเลยกับธุรกิจดั้งเดิมที่สร้างชื่อเสียงให้เขามาตลอด นั่นก็คือ Hard Disk Drive หรือว่า HDD นั่นเองครับ พูดง่ายๆ ก็คือบริษัทกำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตของเทคโนโลยีนี้นั่นเอง แล้วรายได้หลักๆของ WDC โฉมใหม่จะมาจากไหน ถ้าเราดูจากแผนภูมินี้นะครับ จะเห็นเลยว่ามาจาก สี่ กลุ่มหลักๆ แต่กลุ่มที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยนะ ที่เป็นเหมือนเครื่องยนต์ขับเคลื่อนการเติบโตเลย ก็คือกลุ่ม Cloud แล้วก็ Hyperscaler ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ศูนย์ข้อมูลขนาดยักษ์ของบริษัทเทคใหญ่ ๆ ที่ต้องการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลแบบมหาศาล นั่นแหละครับคือลูกค้ากลุ่มที่สำคัญที่สุดของเขาเลย คำถามต่อมาก็คือ แล้ว WDC จะไปแข่งขันในตลาดนี้ได้ยังไง คำตอบอาจจะอยู่ในเทคโนโลยีที่ชื่อว่า HAMR เนี่ยแหละครับ มันคือเหมือนกับเป็นอาวุธลับของบริษัทเลยก็ว่าได้นะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยเพิ่มความจุของ HDD ให้มันเยอะขึ้นไปอีกแบบมหาศาลเลย ในขณะที่ต้นทุนต่อเทราไบต์กลับลดลง ซึ่งนี่แหละครับ คือสิ่งที่ลูกค้ากลุ่ม Hyperscaler ต้องการมากที่สุด ใครที่ครองเทคโนโลยีนี้ได้ ก็มีโอกาสที่จะครองตลาดได้เลยครับ เอาละครับ เราดูเรื่องภาพรวมธุรกิจไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวเลขการเงินกันบ้างดีกว่า ว่ามันกำลังบอกอะไรกับเรา มาเริ่มกันที่ตัวเลขรายได้เลย ผลประกอบการไตรมาสล่าสุดนี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมาก ๆ เลยนะครับ รายได้รวมเนี่ยสูงถึง สี่จุดสองเก้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเติบโตขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์จากไตรมาสก่อนหน้า ตัวเลขนี้มันบอกเราว่า เฮ้ย ความต้องการในตลาด HDD เนี่ยมันของจริงนะ แล้วมันกำลังฟื้นตัวกลับมาอย่างชัดเจนเลย แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ รายได้ที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาแค่ตัวเลขสวยๆนะครับ แต่มันสะท้อนออกมาเป็นกำไรต่อหุ้นที่ หนึ่งจุดหกสาม ดอลลาร์ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งมาก มันแสดงให้เห็นว่าบริษัทเนี่ยไม่ใช่แค่ขายของได้นะ แต่ยังสามารถทำกำไรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆด้วยครับ แล้วพอมองไปข้างหน้าเนี่ย บริษัทก็ยังส่งสัญญาณที่เป็นบวกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ โดยคาดการณ์รายได้สำหรับไตรมาสถัดไปไว้ในช่วง สามจุดเจ็ดห้า ถึง สามจุดเก้าห้า พันล้านดอลลาร์ ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่ง แล้วก็ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับตลาดได้เป็นอย่างดีเลยครับ ทีนี้มาดูสไลด์นี้กันบ้าง อันนี้เจ๋งมากเลยครับ มันแสดงให้เราเห็นภาพรวมความคาดหวังของนักวิเคราะห์แบบชัดๆ เลย คือมีตั้งแต่กรณีที่มองแบบระมัดระวังสุดๆ ไปจนถึงกรณีที่มองบวกมากๆ ซึ่งธนาคารยักษ์ใหญ่อย่าง BofA หรือว่า Citi เนี่ยเขามองเป้าหมายราคาไว้สูงกว่า ร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ พอข้อมูลออกมาแบบนี้ มันก็เลยเกิดเป็นข้อถกเถียงที่ชัดเจนขึ้นมาเลยครับ ระหว่างฝั่งที่มองขึ้นสุดๆ หรือฝั่งกระทิง กับฝั่งที่มองลง หรือฝั่งหมี แล้วอะไรคือเหตุผลหลักๆ ของทั้งสองฝั่งนี้กันแหละครับ เราจะเห็นภาพการสู้กันทางความคิดที่ชัดเจนมากเลยครับ ฝั่งกระทิงเนี่ยเขาก็จะชี้ไปที่เส้นทางการเติบโตที่ชัดเจนมาก ทั้งจากการที่ธุรกิจมันโฟกัสมากขึ้น แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา ในขณะที่ฝั่งหมีเขาก็จะออกมาเตือนว่าเฮ้ยอย่าลืมนะว่าตลาดนี้มันเป็นวัฏจักรมีขึ้นมีลง แล้วแรงกดดันจากการแข่งขันก็ดุเดือดมากๆนะ เพราะฉะนั้นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การทำความเข้าใจปัจจัยเฉพาะเจาะจง ที่มันสามารถผลักดันราคาหุ้นให้ไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งได้ อะไรคือตัวเร่งและอะไรคือความเสี่ยง เรามาดูกันครับ สำหรับปัจจัยบวกหรือตัวเร่งที่จะมาช่วยขับเคลื่อนราคาหุ้นได้เนี่ยนะครับ หลักๆก็คือภาพที่เราคุยกันมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความต้องการมหาศาลจากลูกค้ากลุ่มคลาวด์ที่ยังดูแข็งแกร่งมากๆนะครับ ความสำเร็จในการนำเทคโนโลยี เอช เอ เอ็ม อาร์ ออกสู่ตลาดให้ได้จริง ๆ และสุดท้ายก็คือการที่ตลาดอาจจะให้มูลค่าบริษัทสูงขึ้น หลังจากที่โครงสร้างใหม่มันชัดเจนและเข้าใจง่ายขึ้นนั่นเองครับ แต่แน่นอนครับ เหรียญมันมี สอง ด้านเสมอ ในทางกลับกัน มันก็มีความเสี่ยงหรืออุปสรรคที่ WDC ต้องก้าวข้ามไปให้ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความผันผวนของเศรษฐกิจโลก ที่อาจจะมากระทบความต้องการได้ การแข่งขันที่รุนแรงจากคู่แข่งสำคัญ ความล่าช้าที่อาจจะเกิดขึ้นกับการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ หรือแม้แต่การที่บริษัทต้องพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่ ๆ ไม่กี่รายมากเกินไป ซึ่งอาจจะทำให้มีอำนาจต่อรองที่น้อยลงได้ครับ เอาละครับ เราคุยกันมาครบทุกมุมแล้ว มาปิดท้ายกันด้วยมุมมองทางเทคนิคกันหน่อยดีกว่า ว่าสำหรับนักลงทุนสายเทคนิคแล้วเนี่ย ตอนนี้มีระดับราคาไหนที่ต้องจับตามองกันเป็นพิเศษบ้าง ในทางเทคนิคนะครับ ด่านแรกที่ต้องจับตาเลยก็คือโซนแนวต้านที่ ร้อยสามถึงร้อยห้า ดอลลาร์ครับ ตรงนี้คือจุดสูงสุดเดิมที่ราคาเคยขึ้นไปทดสอบ การที่หุ้นจะสามารถทะลุผ่านระดับนี้ขึ้นไปได้เนี่ย จะถือว่าเป็นสัญญาณบวกที่แข็งแกร่งมากๆเลยครับ
แต่ถ้าหากมันมีการย่อตัวลงมาล่ะ แนวรับแรกที่สำคัญเลยก็จะอยู่แถวๆ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ดอลลาร์ ซึ่งบริเวณนี้มันจะใกล้เคียงกับเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วัน ที่นักเทคนิคมองว่าเป็นตัวบอกแนวโน้มในระยะสั้นของหุ้นนั่นเองครับ
และถ้าหากมีการปรับฐานที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกนะครับ คราวนี้จะเป็นการทดสอบแนวรับสุดท้ายที่แข็งแกร่งมากๆเลยก็คือโซน ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ดอลลาร์ ซึ่งเป็นบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน หรือตัวบอกแนวโน้มระยะยาวของหุ้นเลยครับ การหลุดระดับนี้ไปได้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณลบที่น่ากังวลเลยทีเดียว เมื่อเราเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงที่ชัดเจนขนาดนี้แล้วนะครับคำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ในสมรภูมิแห่งข้อมูลที่มันเติบโตแบบไม่หยุดยั้งแบบนี้ การเดิมพันครั้งใหญ่ของ WDC ที่กลับมาโฟกัสธุรกิจหลักอย่างเต็มตัว พร้อมกับอาวุธชิ้นใหม่อย่าง HAMR มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ นี่คือสิ่งที่นักลงทุนต้องนำกลับไปขบคิดกันต่อแล้วละครับ